สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ รถยนต์มือสองoatarthomecarชลบุรีครับผม
เป็นรถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น
ใช่ครับเมื่อวานเสร็จสิ้นกับภารกิจประจวบคีรีขันธ์รถ600,000 กว่าซื้อแบบไม่ต้องดูรถ
400 กว่ากิโลเมตร
อุปสรรคมากมายเมื่อวาน
ฝนตก
ฝนตกน้ำท่วมรถยางแตกโหครบเลยเมื่อวานเฮ้ย
เอ้ยแต่ว่ารถยางแตกลูกค้าอยากได้รถรับรถ 9:30 นก็ไปถึงทันเวลาพอดีนะ
รถเรายางแตก
รถผมยางแตกรถไปส่งอยู่บนรถสไลด์วิ่งปกติฉิว
เฮ้ย ส่งมาเป็นพันคันเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกที่รถยางแตก
โดนตะปูวันนี้เปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยพร้อมที่จะออกเดินทาง ส่งฟรีทั่วประเทศ
ถ้าสมมติบอกว่าคุณโอ๊ตคันนี้ได้ไหมปาเจโร่คันเนี้ย
ครับ
999,000 บาทไปส่งที่หนองคายแต่ยางแตกอีกรอบนึงเอาไหม
เอาหมด
เอานะเอาโอเคอยากไปยางแตกที่ หนองคายอ่ะ
คือผมไม่กลัวเลยเพราะว่ายางแตกเสร็จปั๊บข้างหน้าเป็นร้านยางผมก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเปลี่ยนเลย
โชคดีมากแต่รถที่ลูกค้าซื้อไปนะนู่นบนถาสไลด์ ไม่ได้มีปัญหาเลยไม่ได้เป็นอุปสรรคผมเองจะส่งโดยรถสไลด์6
ถูก ครับ
ล้อมาตรฐานแตกหนึ่งข้างก็ยังเหลืออีกข้างหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือเขาปลอดภัยแน่นอนไม่ได้ขับไปไม่ได้เอารถกระบะแบกไป ไม่มีอุบัติเหตุอ่ะ no accident มากอย่างมากที่ลูกค้าไปถึงมีแค่ ฝนตกรถเลอะนิดหน่อยแต่น้อยมากนะ
ถูกต้อง
น้อยมากน้อยมาก
เข้าเรื่องเลยดีกว่าคันนี้นะครับ
ครับ
หายจากป้ายแดงไปเกือบ 700,000
เกือบ700,000
PAJERO SPORT 2.4 Elite Edition ขับเคลื่อน
ครับ
4 ล้อ
พี่โอ๊ตบอกว่าหายไปเกือบป้ายแดงเกือบ700,000เนี่ยตอนรถใหม่ป้ายแดงเขา 1.7 ล้าน
ครับ
ท็อปที่สุดไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้วแพงที่สุดเป็น
ไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้ว
Elite กระจังดำชุดแต่งดำล้อดำหลังคาดำเบาะน้ำตาลสะท้อนความร้อนเอาเป็นว่าท็อปที่สุดรถใหม่ป้ายแดงเกือบ 1.7 ล้านณวันนี้ผมขาย
ถูก
999,000 บาท
ราคาดีมากหายจากป้ายแดงไป 700,000 รถวิ่งแค่
ครับ
80,000 กิโล
ครับ
ยางใหม่ปี 2025 ให้เรียบร้อย
โอ้ไอ้ยางใหม่แล้วเรียบร้อย
คือที่สำคัญและoatarthomecarมีใบรับประกันตัวถังแบบนี้ออกให้ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน 100,000 บาท
ครับ
และมีใบตรวจจากบริษัทกรูอินสเปคชั่นประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นกลาง มาตรวจให้ว่าเป็น 5 ดาวทุกชิ้นส่วน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายในระบบเครื่องเกียร์ทุกอย่างสบายใจได้
พอให้5 ดาว
5 ดาวทั้งหมด
ณวันนี้นะอย่างที่พี่โอ๊ตคุยไป ใบรับรองโอ๊ตอาร์ตมี
ครับ
รถชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนค่าเสียเวลา100,000จากบริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบแล้วให้5ดาวและเดี๋ยวดูของแถมตรงนี้เรียบร้อยจะพาดูซอกดูทุกมุมทุกรายละเอียดทุกเบาะทุกคอนโซลประตูซีลซอกยางล้อแม็กพาดูหมดให้ลูกค้าตัดสินใจไปเลยว่าได้ครบทุกรายการ3เงื่อนไขโอ๊ตอาร์ตตรวจสอบแล้ว
ครับ
บริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบแล้วและลูกค้าได้พาดูเองได้ดูเองทั้งหมดแล้วผมใช้คอนเซปต์เดียวง่ายๆจะคุยจะขายขนาดใดเท่าไหร่ไม่รู้แต่สุดท้ายแล้ววันที่เอารถไปส่ง
ครับ
ไม่สวยไม่ถูกใจลูกค้าไม่ต้องรับรถผม
แค่นั้นเอง
ถึงแม้ไฟแนนซ์จะผ่านนะไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่บ้านจะส่งเลยรถสไลด์แล้วถ้าไม่สวยไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับรถ
แค่นั้น
แต่ก่อนไปตรงนั้นไปดูก่อนว่าผมให้อะไรกันบ้างคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 กว่าบาท
16,000 กว่าบาท
ค่าจัดไฟแนนซ์บวกค่าโอนประมาณ10,000 กว่าบาทผมจ่ายลูกค้าไม่ต้องจ่าย
ครับ
ครับผม ลูกค้าซื้อเงินสดมัดจำบางส่วน แวตไม่ต้องเสียใดๆทั้งสิ้น
ไม่เสียแวตจ่ายเงินสดอย่างเดียว
คันนี้ผมเอาเปลี่ยนยางใหม่ปี 2025 ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูว่าพี่ใช้คันนี้ไปนะนับไปเลยอีก 50,000 โลอีก 60,000 โลไปเริ่มต้น
ค่อยเปลี่ยนยาง
ค่อยเปลี่ยนยางไปเริ่มต้นนะผมเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะสบายใจนะ
ครับ
ฟรีบริการฉุกเฉินยางแตกแบตเสื่อมมี call center ดูแลให้ 24 ชั่วโมงยางแตกแบตเสื่อมมี call center จำพ่วงแบตเอยสไลด์เอยฟรีทั่วประเทศ warranty ซ่อมศูนย์พี่โอ๊ตคันนี้นะลูกค้าซื้อมือสองซื้อสินค้ามือสองท่านไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรผมให้ซ่อมศูนย์2 ปีหรือ 10,000 โลหาศูนย์ Mitsubishi ใกล้บ้านท่าน
ซ่อมศูนย์มิตซูเลย
ไม่ต้องอู่นะไม่ต้องหาอู่ไม่ต้องหาบริษัทกลางซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ใกล้บ้านท่าน
ครับ ครับผม
น้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถจะมารับที่ผมจะไปส่งที่บ้าน น้ำมันเต็มถังไปเลยครับ
ครับ
ลูกค้าอยู่ 1,283 โลเบตงยะลาผมไปมาแล้วก็ฟรีเมื่อวานไปประจวบมาก็ฟรีไม่เก็บลูกค้าใดๆทั้งสิ้น
เบอร์อาร์ตนะครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 ครับผมหรือเบอร์พี่โอ๊ต 094-999-1941 หรือสงสัยผมพร้อมบริการ add มา @OATART วันนี้ ผมไม่มีอะไรเยอะผมให้ไปเลย3รายการใบรับรองตัวถังจากโอ๊ตอาร์ตใบรับรองจากบริษัทกลางตรวจแล้วให้5ดาวและเดี๋ยวพาดูทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดไป
ครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดกำลังหาซื้อรถสวย
ครับ
รถบ้านแท้ 100% มีใบรับประกันและการันตีทุกชิ้นส่วนแบบนี้ท่านพาชมนะผมวันนี้ขออนุญาตไปช้าๆรถแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อย รถแบบนี้ผมไม่มีแล้วนะคันนี้คือคันสุดท้ายและที่เป็น Elite ขับ 4 เพราะอะไรรู้ไหมพี่
ครับ
หลังคาดำตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง1,700,000 กว่าบาทปัจจุบันเหลือ999ผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาท Elite ข้อแตกต่างจากปาเจโร่ทั่วไปถ้าเราดูจากภายนอกนะครับท่านดูต้องดูให้ครบเพราะว่าเดี๋ยวบางทีอ่ะเขาแต่งแล้วโดนบอกเอ้ยทำไมราคามันต่างกัน
วันนั้น
เพราะว่าตัวธรรมดากับตัว Elite ที่เป็นขับสี่ราคาต่างกัน 200,000 กว่าบาทนะ ถ้าท่านดูจากภายนอกพี่ดูก่อนเลย หลังคา
ครับ
จะเป็นสีดำเงาพร้อมกับแหลกหลังคาเป็นสีดำเงา
ไม่ติ๊กเกอร์นะทำสี
ทำสี
วันนั้นลูกค้ามาดูรถผมอุ้ยบอกว่าคุณโอ๊ตคุณอาร์ตแพงกว่าเจ้าอื่นแสนกว่าบาทโอเคเข้าใจผมก็ฟังลูกค้าต่อพี่ดูรถหมดหรือยังเขาบอกเขาดูรูปมาอันดับแรกเขาเสพรูปก่อนผมก็บอกว่าพี่อยู่กับผมตอนเนี้ยพี่ลองเข้าไปดูรายละเอียด detail ผมหน่อยลูกค้าเปิดมาสุดท้ายกลายเป็นเบาะดำเบาะดำทำไม
มันไม่ใช่ Elite
มันไม่ใช่ตัว Elite มันไม่ใช่ตัวพิเศษโดนเขากำลังจะโดนเต็นท์ขายตัวธรรมดาแล้วแปลงเป็น Elite แล้วขาย Elite ลูกค้าไม่เข้าใจ
หลังคาดำเงาพร้อมแหลกหลังคา กระจังหน้าถ้าเป็น Elite Edition จะเป็นสีดำนะครับและจะต้องมีสัญลักษณ์ PAJERO Sport ติดที่ฝากระโปรง กล้อง 360 องศารอบคันนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control ให้เรียบร้อยชายล่างจะเป็นสีดำมากันต่อเดี๋ยวพี่โอ๊ตขอโชว์ภายนอกว่า Elite เป็นยังไง
ครับ เฮ้ย
นะครับเดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนล้อแม็กถ้าเป็น Elite Edition จะต้องเป็นขอบ 18 สีดำเงา
ครับ
และที่อย่างบอกครับคันนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่ ปี 2020 นี่ ยางใหม่ปี 2025 ให้เรียบร้อยนะครับชุดช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับแล้วดู
ดอก
กล้อง 360 องศาจากโรงงาน แก้มซ้ายเดิม ประตูซ้ายไม่มีริ้วรอยคันนี้ฟิล์มดำสวยๆจากโรงงาน ประตูหลังซ้ายสวยสะโพกหลังซ้ายสวยล้อแม็กเป็นสีดำเงาทั้ง4ล้อยางใหม่ปี 2025 นี่ และสปอยเลอร์หลัง ต้องเป็นสีดำเงาพร้อมกับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม และนี่ครับสัญลักษณ์ขับเคลื่อน4ล้อ นี่ Elite Edition สบายใจผมพาชมเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อว่า Elite มันแตกต่างจากตัวปกติยังไงวิธีการดูว่ามันดูยังไง
ครับ
ใครสนใจคันนี้นะ 999,000 บาทผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาทเท่านั้น
16,000 กว่าบาท
ประหยัดจากป้ายแดงไป 700,000 รถวิ่ง
ครับ
80,000 กิโล รถสวยๆไปดูกัน
อ่ะ มาดูที่ฝาอย่างที่ผมบอกวันนี้ผมให้3เงื่อนไขไปแล้วว่าโอ๊ตอาร์ตตรวจสอบแล้วบริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบแล้วให้5ดาวและอีกสุดท้ายคือผมต้องพาลูกค้าดูว่าไอ้รถที่เขาให้5ดาวมาแล้วไอ้ที่โอ๊ตอาร์ตตรวจมาแล้วเนี่ย มันแบบไหนมันสวยขนาดไหนอ่ะเบื้องต้นพื้นฐานเลยพี่จะไปเปิดดูรถที่ไหนก็แล้วแต่เบื้องต้นเลยนะดูหัวน็อตฝากระโปรงก่อนถ้ารถมันไม่เคยเปลี่ยนฝานะไม่เคยถอดนะนี่ คันนี้หัวน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับ แก้มขวาเดิมจากโรงงานซอกต่างๆนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝั่งฝาเราพูดถึงฝั่งฝาก็ต้องมาดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเดิมไหมนี่โลโก้ตัว L แก้มซ้ายตัวสัญลักษณ์ชัดเจนฝากระโปรงไม่เคยแกะถอดเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเนี่ยสติ๊กเกอร์ทุกอย่างเนี่ยซีลเดิมแบบนี้จากโรงงานหมดเมื่อนั้นเขาไม่ให้5ดาวเมื่อนั้นโอ๊ตอาร์ตไม่กล้าออกใบรับรองว่ากล้ารับซื้อคืนแบบนี้นี่ ไอ้รถคันนี้นะถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงขึ้นมานะ ผมรับซื้อคืนจ่ายค่าเสียเวลา100,000ผมพูดเต็มปากเต็มคำรถตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิมหมดนี่ดูอันนี้ดูถึงความสวยแล้วดูรอยแต้ม กล่อง ABS ห้องเครื่องยนต์สวยงามรอยแต้มต่างๆชัดเจนแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะดูดิ รอยแต้มชัดเจนนะแล้วดูเทอร์โบตัวล่างนี่โอ้โห เนียนๆนะรถคันนี้นะมือเดียวป้ายแดงเข้าสู่ทุกระยะท่านได้รถสวยไม่รถไม่จมน้ำรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น MITSUBISHI PAJERO SPORT จะ 2.4 GLS 2.4 GT 2.4 GT ขับ 4 หรือ Elite Edition เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีมีเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่มันจะแตกต่างกันว่า ของคุณเป็น GT
ครับ
หรือของคุณ Elite Edition ของคุณ GT และ GT คุณมาจ่ายตังค์ Elite ไหมจ่ายตังค์ในราคา Elite ไหมแบบที่ลูกค้าที่ผมมาเข้ามาดูและเขากำลังจะโดนหลอกของผมนะลูกค้าต้องพอใจราคาลูกค้าต้องจอใจสภาพ3ราคาที่ผมให้คือมันเป็นราคาตามปีตามสภาพ ตามรุ่นที่ถูกต้องคันนี้3ชิ้นส่วนฝากระโปรงหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นไปดูต่อผ่านคอนเซ็ปต์ที่1ไปแล้วนะ
ถูก ครับ คันนี้นะและอย่างที่สองสิ่งที่หลอกกันไม่ได้สำหรับ Elite Edition นะเราไปดูแล้วกล้อง360องศา ระบบ blind spot มีให้ครบ และสุดท้ายครับ Elite Edition ภายในต้องเป็นเบาะสีน้ำตาลนี่ เบาะสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นตัวปกติภายในจะเป็นเบาะดำนี่ Elite Edition ดูโหสวยกริบนะ Elite Edition เบาะสีน้ำตาล คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาให้เรียบร้อย สอง สองขับเคลื่อน2ล้อ4 ล้อนะครับ และ4 low 4 high มีครบหมด ความเร็วขณะลงเขา เบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮคันนี้ถ้าเป็นตัวปี 2019 แล้วจะ 2019 ขึ้นมาจะมี diff lock ให้เรียบร้อย พร้อม USB แอร์เป็นแอร์ออโต้ แยกซ้ายขวา นี่ดูราคากันหน่อยดีกว่า 999,000 บาท Mitsubishi Pajero 2.4 Elite Edition ผ่อน 7 ปี 16,725 บาท รถปี 2020 เจ้าของลำดับที่ 2 มือเดียว 87,000 กิโล ใครหาซื้อรถสวยไม่ผิดหวังทีมงานถ่ายคอนโซลหน้าหน่อย คอนโซลหน้าเป็นยังไงสวยไหมเก็บรายละเอียด โอ้โห ไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีรอยคราบกาว ไม่มีตำหนิอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับพรมพื้นจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับปาเจโร่ยังอยู่นะครับโหแล้วเบาะตึงเปี้ยคันนี้วิ่ง 80,000 โล แต่สภาพนี่สวยกริบ เนี่ย วิ่ง 80,000 กิโลสภาพสวยกริบนะครับ รอย mark ต่างๆ ยังคงอยู่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นสวย
ครับ
คันนี้สวยเลย scuff plate มีไฟให้เรียบร้อย
อ่ะ
ปาเจโร่ น่าซื้อเพราะอะไรรู้ไหมพี่
อืม
ถ้าเป็นรีเจนเดอร์ปี
ต้องมีร้านปลาโอ้โหนี้
20 ล้านปลาย ออปชั่นยังไม่สู้
สู้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เรียกว่าไม่ยังไม่เรียกว่ายังไม่สู้เรียกว่าสู้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวดูแผงข้างสวยนะครับ เบาะแถว2เป็นสีน้ำตาลนี่ถ้าเป็น Elite นะ Elite เบาะแถว2จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ชัวร์100%แล้วดูทีวีหลังคา นี่ทีวีหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมดูเบาะแถว3ก่อน นี่ เบาะแถว3ยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่วางแก้วให้เรียบร้อย มีแอร์3ตอนทุกช่องนะครับ ปรับบวกลบได้ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านทั้งหมด
ครับอ่ะ
สบายใจได้
ขอกลับมาก่อนพี่โอ๊ตพาดูสภาพแล้วผมขาดไม่ได้เลยผมต้องพาดูซีลดูประตูดูซอกว่ามันเดิมไหมนี่มาดูต่อ พาดู3ชิ้นแล้วนะกับฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวามันเดิมหมดมันไม่มีแกะมันไม่มีถอดนะอ่ะกลับมาดูนี่เห็นไหมไอ้รถที่เรียกว่ารถไม่เคยถอดแก้มมันเป็นแบบนี้นี่ แก้มกลมไม่เคยแกะถอดซอกรังเม็ดองเม็ดอาร์คมีอยู่ครบร่องรังตรงรังน้ำเนี่ยรอยแต้มประตูเห็นไหมไม่เคยแกะถอดมันนี่กลับมาตรงนี้ต่อ ซีลประตูหน้าซ้ายซีลเดิมแบบนี้ทั้งหมดไม่มีการหยอดใหม่เห็นไหมไม่มีการเป๊ะปะแน่นอนเสียงเสริงไม่นี่คือประตูเดิมจากโรงงาน ประตูเดิมจากโรงงาน เส้นสายซีลเหมือนกันแค่บานนี้บานเดียวเป็นไปได้ไหมไม่ได้พี่แม่งต้อง เขาต้องเหมือนกันทุกสี่บานมาดูต่อว่าการเดินซีลนะเดี๋ยวผมเปิดซีลประตูให้ดูก่อนเอาให้เคลียร์เอาให้สบายใจจำนะจำนะไล่กลับมาก่อนซีลเดิมต้องแบบนี้ เห็นไหมรอยบานพับประตูนี่ รอยบานพับประตูต้องซีลแบบนี้นะอ่ะแล้วมาดูต่อนี่ซีลประตูหลังซ้ายต้องซีลเดิมแบบนี้เห็นไหมเหมือนกันเส้นสายการเดินซีลต้องเหมือนกันซอกรายละเอียดแบบนี้เดิมหมด หัวน็อตไม่เคยแกะถอดเห็นไหมเนี่ยปลายนิ้วผมนะนี่แบบนี้ถามว่าผมพาดูทำไมผมพาดูให้ลูกค้าสบายใจว่าใบรับรองที่โอ๊ตอาร์ตให้ก็มีแล้ว2บอยจากบริษัทกลางก็ให้แล้วออกให้5ดาวแถมสุดท้ายผมต้องพาลูกค้าดูเอาให้เห็นกับตาว่าของซีลเดิมประตูเดิมมันต้องแบบนี้ตัวรถผมไล่มาทั้งหมดไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นล้อแม็กคันนี้ผมพ่นกันสนิมช่วงลงช่วงล่างให้เรียบร้อยนะยางที่พี่โอ๊ตบอกว่าปี25 25 4เส้นครับดอกนั้นหนาแบบนี้ทั้งหมดนี่เนี่ยดูดิโอ้โหนี่ ยางใหม่ต้องแบบนี้นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ สุ่มเส้นสะพานทีนะถ่ายด้านข้างได้ด้านข้างนี่ดึงออกมายังเห็นขอบเอาเป็นว่าเส้นรถสวยแน่นอน สะโพกประตูไม่มีริ้วรอยแผลสด ลงไว้เลย PAJERO Sport Elite Edition คันนี้ท็อปที่สุดแล้วไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้วหลังคาดำครีบฉลามไฟท้ายชัดเจนทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ
ชุดแต่งมาแบบนี้กันรอยรอบคันนะเดี๋ยวขอดูซีลต่อฝาท้าย
และที่สำคัญคันนี้พอเป็นปี 20 เป็นฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานเปิดจากรีโมทก็ได้เปิดจากฝาท้ายก็ได้เปิดจากตัวรถก็ได้
ครับ
ใครหาซื้อรถที่ออปชั่นดีๆแบบเนี้ย
ครับ
และราคาประหยัดไปแล้ว 700,000 ผมว่าน่าซื้อมากและที่สำคัญคันนี้ 87,000 กิโล
87,000 โลอ่ะกลับมาก่อน หัวน็อตฝั่งขวานะครับไม่เคยแกะถอดฝั่งซ้าย ไม่เคยแกะถอดอันนี้เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คต่างๆเม็ดอาร์คสะโพกนี่คือเม็ดอาร์คสะโพกชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้คือถ้าเขาเปลี่ยนเม็ดอาร์คเป็นไม่ชิ้นนี้นะชิ้นนี้ต้องอยู่ชิ้นนี้เม็ดอาร์คเนี่ยหายทันทีฝั่งซ้ายมีฝั่งขวาต้องมีเหมือนกันนี่นะชัดเจนซอกเซิร์กเนี่ย ป้าบเลยชัดเจนผมบอกเลยชัดเจนตัวทงตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิมเนี่ยเมกะไลท์ต่างๆของตัวรถไม่มีแตกไม่มีหักคันนี้ลูกค้าซื้อคือได้รถมือเดียวป้ายแดงรถเข้าศูนย์ตลอดผมเองนะชั่วโมงนี้ผมก็แตกคิดได้แล้วเรียบร้อยแล้วว่าลูกค้าซื้อมือสองกลัวอะไรก็กลัวซ่อมแต่คันนี้ผมก็ให้ซ่อมศูนย์
ครับ
Mitsubishi ประเทศไทย2 ปี
ใช่
ชัดเจน รถตัวถังเดิมนี่ซีลเดิมไล่กันต่อซีลฝาท้ายนี่เห็นไหมหลักการพับซีลเหมือนกันไหม ถามว่าผมพาดูทำไมก็รถผมชัวร์ผมเพิ่งกล้าพาดูถ้าไม่ชัวร์ผมก็ต้องบอกคุยคำเดียวครับรถสวยครับไม่มีชนครับผมพูดได้แค่นี้แต่อันเนี้ยมันเดิมผมต้องบอกว่าเดิมแล้วเดิมเดิมต้องพาดูดูยังไงต้องพาดู detail รายละเอียดแบบนี้ใบรับรองโอ๊ตอาร์ตก็ให้ บริษัทกลางก็เข้ามาตรวจสอบแล้วให้5ดาวแถมยังพามาดูอีกนี่ดูกันชนหลังไม่มีรอยฝาท้ายไม่มีรอยรวมถึงสะโพกประตูเดี๋ยวผมพาดูซีลให้หมดแล้วส่งงานให้กับพี่โอ๊ตว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะดูซีลต่อ ซีลประตูแบบนี้นี่ ขายของดีขายของดีต้องขายแบบนี้ลูกค้าซื้อของดีก็ต้องซื้อแบบนี้ราคาเหมาะสมแน่นอน 999,000 บาท MITSUBISHI PAJERO Elite Edition ปี 2020 นะ Elite แท้ ทุกอย่างตรงรุ่นตรงปีตรงปกทั้งหมดซีลประตู ซีลเดิม แบบนี้จากโรงงานสบายใจได้ว่าลูกค้าเจอรถไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นภายในน้ำตาลล้อดำหลังคาดำเป็น Elite Edition แท้แน่นอนราคานี้สวยแน่นอน
โอเค อาร์ตพาชมแล้วนะครับทีนี้เรามาดูสีกัน สีสะโพกไม่มีริ้วรอยนะครับประตูหลังขวาไม่มีริ้วรอย ประตูหน้าขวาไม่มีริ้วรอยแก้มหน้าขวาไม่มีริ้วรอยใครอยากจะซื้อรถแต่ไม่มีเวลามาดูผมพาชมทุกรายละเอียดผมพาชมเหมือนพี่มาดูเองนะครับวันไปส่งถ้าไม่สวยมีตำหนิไม่ต้องรับรถนี่ยางใหม่ปี 25นะครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานเลยซื้อเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับยางใหม่ปี 25ชุดช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับสวยสวยสดงดงามภายในดูแล้วสีน้ำตาลตรงรุ่นตรงเบอร์ตรงปกริ้วรอยรอบคันไม่มีสติกเกอร์ฟิล์มต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์
ครับ
คันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาทจะซื้อเงินสดก็ได้มัดจำ 30,000 ผมพร้อมออกเดินทางทันที
กระบวนการทางไฟแนนซ์ถ้าลูกค้าจะซื้อทำยังไงสมมุติลูกค้าดูรูปแล้ว
ครับ
ดูรีวิวแล้วสนใจทิ้งเบอร์โทร
ทิ้งเบอร์โทรไว้
เขาทำไง
มัดจำให้ผม 2,000 บาท
2,000 บาทแค่นั้นพอ
ผมให้เจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านจัดไฟแนนซ์ผ่าน
ครับ
วันเอารถไปส่งถ้าพี่ฟรีดาวน์ผมคืนเงินมัดจำให้พี่2 บาทเอ้ย
คือ 2,000 คือ 2,000
2,000 แต่ถ้าพี่จะดาวน์พี่จ่ายเงินส่วนที่เหลือ
เพิ่มเติม
แต่ถ้าเกิดพี่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน
ทำไงต่อ
ผมคืนเงินมัดจำทั้งหมด
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองพี่
ง่ายมาก
ลูกค้ามีประวัติการผ่อนดีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อผ่อนดี แทบจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่เอาแท็กซิ่งแล้วกัน
และที่สำคัญคือดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.59% เท่านั้น
ไม่ได้แพงเลย
ไม่ได้แพงเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าโอ้โหดูออปชั่นเขาเยอะมากนะสำหรับปาเจโร่ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บาน ปุ่มสตาร์ทกระจกไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้านะครับกันลื่นไถลโซน่ากันชนด้านหน้ามีครบ ฉีดน้ำไฟหน้า ดูเลขไมล์ดูเลขไมล์ 87,916 กิโล กล้อง 360 องศา Adaptive Cruise Control คือมีครบหมด คันนี้ครบหมด เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังสีน้ำตาลตามสไตล์ของ Elite Edition กระจกตัดแสง กระจกเป็นกระจกตัดแสงออโต้แล้วนะครับ ใครหารถที่สมรรถนะดี ออปชั่นเยอะ ราคาดี ราคาดีเพราะอะไรพี่มันหายลงมาให้พี่เกือบ 700,000 แล้วนะครับ และได้ไมล์น้อย 87,000 กิโล รถบ้านแท้ 100% กุญแจครบ 2 ดอก มีใบ warranty จากบริษัทกลาง Guru Inspection มีใบการันตีจากโอ๊ตอาร์ตให้เรียบร้อย มั่นใจว่าได้รถสวยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างดีกว่า ว่ามี
คอนโซลผมไล่ก่อนนะคันนี้กล้องบันทึกหน้ารถมีแล้วเรียบร้อยนะครับ อันไล่เอาสูงไปต่ำเลย จอทีวีเรียบร้อยนะครับ
ครับ
นี่ที่บังแดด
ไม่มีแตกไม่มีหักนะ
ไม่มีแตกไม่มีหักนะ สวยใสนะ แล้วไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้น
คันนี้ไม่มีรอยเจิมนะ
คอนโซลสวย ผมใช้คำว่าเลยว่าคอนโซลสวยต่างๆ นานาไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น
ดูพวงมาลัยกันหน่อย
ระบบขับสี่
พวงมาลัยหนังเย็บจับกระชับมือ
ครับ
paddle shift ที่พวงมาลัยซ้ายขวา ขวาบวกซ้ายลบมาจากโรงงานนะ สตาร์ทนะ หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวท็อปสุดหน้าจอเป็นดิจิตอล พวงมาลัยมีครบ กดกล้องดู 360 องศา นี่กล้อง 360 องศา สามารถเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ แยกได้เลย ซ้ายขวา เครื่องฟอกอากาศแบบ nano e มีให้เรียบร้อย diff lock มีให้ครบ
ครับ
นะครับ ระบบขับ 4 มีให้ครบ
ครับ
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่รอบหนึ่ง
16,000 กว่าบาทพี่โอ๊ต
16,700 บาท
ไม่ต้องใช้เงิน
ไม่ต้องใช้เงิน
เอาไฟแนนซ์มายื่นอย่างเดียวเอาเครดิตดีมายื่นผมทุกอย่างออกรถได้เลยดีกว่าเดี๋ยวดูดิโอ้โห
คู่มือมีครบ
คู่มือครบเอกสารตัวรถครบรายละเอียดชัดเจน detail ชัดเจนทั้งหมดแบบนี้นะสบายใจได้คือลูกค้าที่คันนี้ลูกค้าได้ประวัติดีมากรถดีมากตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิมเอกสารครบเอกออกมาแล้วครบ
สวยอันนี้จอจากโรงงานเดิมนะครับใครหาอยู่ ผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสวยนะครับคันนี้สวยจริงไม่จิกตาแน่นอนวันไปส่งถ้าไม่สวยเหมือนรีวิวปฏิเสธการรับรถได้เลย
ไปถึงคุณโอ๊ตนู่นคุณอีทนี่
ไม่สบายใจพี่ไม่ต้องซื้อ
ถูก
แค่นั้นเองรถคันหนึ่งคันละล้านถ้าพี่ไม่สบายใจมันตะขิดตะขวงใจไม่สวยนู่นนี่นั่นโม้หรือเปล่าไม่ต้องซื้อรถผมขายความสบายใจ
แต่ไม่เคยนะ แต่สุดท้ายนะก็ปล่อยมาเป็นพันคันก็ซื้อแบบไม่ต้องดูรถเรื่องปกติต้องบอกแบบนี้ผมให้คอนเซปต์เดียวเลยจะคุยจะขายจะให้รายละเอียดไปจนครบถ้วนแล้วลูกค้าพาดู20นาที30อย่างนี้วน2รอบ3รอบจบท้ายด้วยตกผลึกว่าถ้าไม่สวยไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับรถ
ถูก ครับ แค่นั้นเอง
ขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบครับ
เบอร์โทรโอ๊ตครับ 094-999-1941 ครับ
เบอร์อาร์ตครับ 094-999-4919 จะโอ๊ตก็ได้จะอาร์ตก็ได้พร้อมบริการครับผม
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ